คนพื้นที่เยอะคนกรุงเทพก็เยอะครับพี่มาถ้ามาไหว้พระอย่างเงี้ยก็จะแวะกันมาครับไม่ไกลอะพี่ประมาณสักสามสี่โลอะพี่องค์เดียวในไทยเนาะปางเนี้ยช่วงนี้คนเยอะครับพี่
เมื่อกี้ผมผ่านมาคนเยอะ คนเยอะเลยสามกิโล ลอดใต้สะพานเลี้ยวขวานิดเดียวนิดเดียวคนเยอะ
มาที่ปราสาทนครหลวง มาไหว้พระ ตอนนี้ที่เป็นกระแสก็คือองค์พระพิฆเนศนั่งบนกะโหลก อยู่ที่ปราสาทนครหลวง อำเภอนครหลวง หลังจากนั้นก็จะไปทานข้าวที่ร้านคูเหลา คูเหลาก็จะเป็นร้านอาหารพื้นบ้านอยู่ริมทุ่ง ปราสาทนครหลวงกับร้านคูเหลาไก่รวนเนี่ยก็อยู่ห่างกันประมาณสามกิโล ถ้าอยากจะทานไก่รวนนะครับ มาที่นี่ แล้วก็ทีเด็ดเลย น้ำพริกขี้กา อร่อยมากสุดๆ
เปิดตั้งแต่ปีสามสาม สามสิบหก สามเจ็ดปี ส่วนใหญ่ก็สั่งอาหารพื้นบ้านเราปรุงอาหารแบบความรู้จากชาวบ้าน
แล้วคนกรุงเทพคงเยอะนี่
โอ้เยอะฮะเยอะฮะมาจากกรุงเทพส่วนใหญ่เขาก็มาสั่งไก่รวนเป็นอันดับแรกและอันดับสองก็คือพวกน้ำพริกขี้กาพวกน้ำพริกปลาร้าอะไรเงี้ยกินแบบบ้านนอกลงหนังสือคู่สร้างคู่สมเป็นอันดับแรกเลย ก็เลยรู้จักกันมาทั้งนั้นเลยว่าพวกทีวีหรือรายการต่างๆที่จัดรายการต่างๆนี่ก็มาตามไอ้หนังสือนั้นสูตรเก่าโบราณแน่นอนของแท้หายาก
ปลาเนื้ออ่อนชูชีต้มยำปลาคังครับน้ำพริกขี้กาพี่อยากให้ลอง signature ครับผมครับ ครับผมครับ
เราปรุงเองโดยแม่ครัวเราคือไก่รวนเนี่ยต้องต้องต้องใช้ไอ้ไก่แบบ ไก่อูพื้นพื้นบ้านซึ่งอายุของมันเนี่ยกว่าจะกินได้เนี่ยหกเดือน ไม่เหมือนกับไอ้ไก่ ทั่วไปนะสู้ไก่พวกนี้ไม่ได้ซึ่งเขากินกันมานานแล้วชูชีป่ะเนาะ
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
อันนี้ก็ โบราณเหมือนกัน อืมชูชีปลาเนื้ออ่อนใช้ใช้ใช้สูตรชาวบ้านไอ้นี่คือน้ำพริกขี้กา
ขี้กา
หรือไม่ก็ปลาร้าแต่ถ้าไม่ใส่ปลาร้าเรียกว่าน้ำพริกขี้กา
อ๋อ
<laughs> อันนี้ปลาปลากดคัง คำว่าครูเหลาผมเป็นครูชื่อฉะเหลาคนละเรื่องกับชื่อร้านเพราะร้านมันคือคูไม่มีรอเรือเหลาคือภัตตาคารจีนคูเหลาคือ
ก็คือชูเถลา
ร้านอาหารที่อยู่ริมคูเขาบอกมาร้านไหนร้านคูเหลามาปากต่อปากอะ <laughs> ตำบลบ้านชุ้งอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วคือคุณปักหมุดใช้คำว่าครูเราเขาสามารถจะมาหยุดเนี่ยทุกวันหวยออกไม่เล่นหวย <laughs> ว่าแม่ครัวไปมัวแต่สนใจเรื่องแต่ ตัวเลขอะไร ก็เลยหยุดซะเลยเนี่ย ตัดปัญหาคืออยากจะให้เชิญชวนให้คนที่ มาอยากอยากจะทานอาหารแบบพื้นบ้านขอเชิญเลยนะฮะมาที่ร้านครูเหลาครับ